สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเครื่อง ตู้เชื่อมโมนะครับ สำหรับใช้ในงาน ฟื้นฟูแบตเตอรี่ นะครับในงานชาร์จแบตเตอรี่นะครับนะฮะ ตัวนี้ก็จะมีฟังก์ชันอะไรบ้างก็จะมาดูกันนะครับนะสวิตช์ตัวแรกตัวนี้นะฮะจะเป็น เปิดปิด การจ่ายกระแส ไปที่ปากคีบนะครับ นะอันนี้คือเปิดนะฮะเปิดก็จะจ่ายกระแสเริ่มต้นตั้งแต่1โวลต์กว่าๆนะฮะ 1.7 โวลต์นะฮะฉะนั้นเครื่องตัวนี้ยิงเซลล์ได้แน่นอนนะครับ <coughs> ใครที่ชอบไปยิงเซลล์สามารถเอาไปยิงเซลล์ได้แน่นอนนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบ พันยกและพันกระแทกนะฮะ ด้านล่างเป็นพันยกด้านบนเป็นพันกระแทกพันกระแทกก็จะวิ่งจากศูนย์จนถึง กระแสที่เราตั้งไว้นะฮะส่วนพันยกก็จะ วิ่งจากครึ่งหนึ่งของกระแสที่เราตั้งไว้ไปหากระแสที่เราตั้งไว้นะฮะตัวนี้ก็จะเป็น ปุ่มเปิด ใช้งาน ระบบพันกระแทกนะฮะตัวนี้ปรับ แรงดันและกระแสนะครับส่วนตัวนี้เป็นตัวตั้ง limit กระแส นะฮะเราสามารถ limit กระแสได้ ตามต้องการนะครับจะเอา40แอมป์50แอมป์60แอมป์จะล็อกไว้ไม่ให้มันเกินเราก็ปรับ ตั้งเอาได้เลยนะครับ มาเดี๋ยวผม เริ่มต้นคีบแบต <coughs> นะฮะถ้าผมคีบขั้วผิดนะฮะมันจะมีเสียงดังเตือนนะครับ เพราะนั้นเราก็กลับขั้วคีบให้ถูกต้องนะฮะคีบขั้วบวกก่อน แล้วก็มาคีบขั้วลบ นะฮะโวลต์ก็จะ detect ไปที่12โวลต์ตามโวลต์ของแบตเตอรี่ นะฮะจับโวลต์ auto นะฮะรุ่นนี้เป็นจับโวลต์ auto นะครับแล้วเราก็ปรับ กระแสขึ้นไป นะ ฮะค่อยๆหมุนขึ้นไป โทษทีครับ เราเปิดนี่ก่อนนะฮะ เปิดจ่ายกระแสหน้าเครื่องนะครับ แล้วเราก็ปรับตัวนี้ขึ้นไป นะเราจะใช้เท่าไหร่เราจะใช้10แอมป์นะฮะเราก็ตั้งไว้10แอมป์ นะแรงดันก็เพิ่มไปประมาณ15โวลต์ นะ10แอมป์ ทีนี้เราจะมาใช้โหมดพัน นะฮะอันบนเป็นพันกระแทกนะครับเดี๋ยวผมมาดูนะฮะ พันกระแทกผมเปิดโหมดพันปึ๊บ เห็นนะฮะนี่พันกระแทกหรือแอมกระตุกอะครับ ที่เขาชอบเรียกกันว่าแอมกระตุก นะฮะก็จะวิ่งจาก0จนถึงแอมที่เราตั้งไว้คือ10แอมป์นะครับแต่ถ้าเราจะใช้โหมดพันยกนะฮะเราก็กดสวิตช์ตัวนี้ลงมา ปึ๊บนะฮะ จะเห็นว่ามันจะลดลงมาแค่ครึ่งเดียวฮะไม่ถึง0นะฮะมันก็ยังเลี้ยงกระแสอยู่ นะฮะเลี้ยงกระแสอยู่ประมาณ5แอมป์วิ่งขึ้นมา10แอมป์5แอมป์วิ่งขึ้นมา10แอมป์นะครับอันนี้เป็นระบบพัน ยกหรือพัน2จังหวะ นะฮะก็จะมีให้ไปในเครื่องนี้นะครับ นะครับการใช้งานง่ายๆนะครับไม่มีอะไรมากนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้อยู่แล้วแอมมันพีคขึ้นไปนะฮะเราบิด volume ลงไม่ทันเรากดตัวนี้ปิดเลย ปั๊บนะฮะมันจะหยุดจ่ายกระแสทันทีนะครับ จะหยุดจ่ายกระแสทันทีทีนี้ เราจะกลับมาใช้เหมือนเดิมเราก็กดขึ้นมานะฮะ ก็กลับมาใช้งานปกติได้ นะฮะเป็นสวิตช์ตัดจ่าย เราจะไม่ใช้แอมกระตุกแล้วก็ปิดไปนะครับนะฮะ นะฮะ จ่ายกระแสนิ่งๆแรงดันนิ่งๆเลยครับตู้ Kanto นะฮะตัวนี้ นิ่งมากครับ นิ่งมากโวนเวิร์นไม่สวิงเลยนะแอมนิ่ง นะดูกระแสนะฮะกระแสนิ่งนะครับ นะฮะแรงดันนิ่ง นะฮะจ่ายนิ่งๆเลย นิ่งมากนะฮะ รุ่นนี้เนี่ยนะในวงจรในแผงวงจรหรือว่าในบอร์ดของเขาเนี่ยจะมีชุดอุปกรณ์ที่เรียกว่าระบบ soft start นะฮะป้องกันไฟกระชากด้วย นะครับนะก็ทำให้ วงจร ค่อนข้างดูดีเลยดูดีดูดีเลยเป็นบอร์ดที่ค่อนข้างใหญ่ นะฮะ นะฮะดันกระแสเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดู limit กระแสนะ limit กระแสตอนนี้ผมยังไม่ได้ตั้งอะไรขึ้นนะ พอเรา ปึ๊บขึ้นมาเนี่ย30 แอมป์ปุ๊บมันจะเด้งลงไปเหลือ20มันจะตัดเลยทีนี้เราจะไม่ขึ้นละเราเร่งยังไงมันก็ไม่ขึ้นละมันก็จะอยู่แค่20นะทีนี้ ถ้าเราอยากได้มากขึ้นเราก็ปรับตัวนี้ขึ้นมาหน่อยนึง นะแล้วเรามาดูกันนะฮะ50นะฮะ50ก็พอถึง50ปุ๊บก็ตัดลงไปเหลือ30นะฮะเพื่อ save เครื่อง เราจะปรับสูงกว่านั้นเราก็เร่งขึ้นไป ปึ๊บ60อย่างเงี้ยครับ เร่งขึ้นไปฮะ80อย่างเงี้ยครับก็คือเราสามารถมากำหนดตัวเนี้ยเป็นตัว limit นะฮะถ้าเราไม่ได้ชาร์จแบตลูกใหญ่ๆเราไม่ต้องการกระแสเยอะเราปิดไว้เลยครับตัวนี้ เนี่ย นะ40 40เหลือ20เนี่ย พอแล้วครับเพียงพอกับการใช้งานละ นะฮะเพียงพอกับการใช้งานละ <coughs> ก็ลองเก็บไว้พิจารณาดูนะครับว่า ระบบการใช้งานโอเคไหมกับระบบเหล่านี้นะครับ มีเสียงเตือนนะฮะเวลาคีย์ผิดขั้วแต่มีข้อแม้ว่าตัวนี้จะต้อง อยู่ ออฟปิดไว้นะครับ <coughs> ปิดการจ่ายกระแส นะฮะ ถ้าอยู่ในโหมด on คีบขั้วผิดโอกาสที่เครื่องจะเสียหายก็มีนะครับ มีปกตินะฮะ เพราะว่าเราทำมาระบบตัวนี้มาช่วย safety แล้วเราไม่ใช้ระบบ safety มันก็คือเหมือนกับการต่อตรงปกติครับ นะครับโอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับ